One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้มิมี่ก็มีข่าวสารมาบอกกับเพื่อนๆ มีข่าวอะไรนั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยนะคะ ข่าวประกันสังคม ยาวหน่อยแต่เป็นประโยชน์ รมว.จตุมงคล โสภณกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สั่งการให้สำนักงานประกันสังคม สปส.เร่งจ่ายเงินให้ผู้ว่างงานที่ยื่นขอรับสิทธิประโยชน์การว่างงานจากเหตุสุดวิสัย ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ ขณะนี้ได้รับการอนุมัติแล้ว สี่แสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ราย เป็นจำนวนเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาท มีลูกจ้างที่ว่างงานจำนวน สองแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่ ราย แต่มีนายจ้างมากกว่าถึง ห้าหมื่น แห่งที่สถานสำนักงานประกันสังคม และเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานแจ้งเตือนไปยังนายจ้าง ขอให้เข้ารับมารับรองการหยุดงานของลูกจ้าง ภายในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ ไม่เช่นนั้นจะถูกปฏิเสธการรับเงิน แต่เพื่อเป็นการช่วยเหลือจะเปิดให้ยื่นอุทธรณ์ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมเป็นต้นไป ที่สำนักงานประกันสังคมทุกจังหวัดที่ลูกค้า ลูกจ้างทำงานอยู่ รมว.แรงงานยังเตรียมเสนอครม.อนุมัติการจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนที่ว่างงานจากเหตุสุดวิสัยเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของค่าจ้างรายวัน ยาวไปจนถึงสิ้นปี จากเดิมที่จ่ายร้อยละ หกสิบสอง ของค่าจ้างรายวัน เพียง สาม เดือน ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน นอกจากนี้จะเสนอครม.ลดอัตราการจ่ายเงินสมทบของนายจ้าง เหลือเพียงร้อยละหนึ่ง จากเดิมที่ร้อยละสี่ จากการตรวจสอบพบว่าอาจมีผู้ประกันตนมากกว่า หนึ่งแสน รายถูกปฏิเสธ เนื่องจากยังมียังมีงานทำอยู่ แต่ก็เปิดให้ยื่นอุทธรณ์ได้เช่นกัน โดยผู้ประกันตนได้รับหนังสือปฏิเสธการ ได้รับแล้วต้องยื่นอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วัน ยื่นด้วยตัวเองที่สำนักงานประกันสังคม หรือทางไปรษณีย์เท่านั้น ส่วนเหตุผลที่จ่ายเงินล่าช้า เกิดจากระบบระบบฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์รุ่นเก่า ตอนนี้สั่งระดมเข้าช่วยตรวจสอบให้เร็วที่สุด
My boy, the one who showed me if we're together. It don't matter if it rains, I will love you every day.